อันนี้เป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ พญานาคนะพ่นน้ำนะฮะ ที่อยู่ตัวเมืองเลยนะครับผมอันนี้ เป็นสวนสาธารณะนะฮะ สวนสาธารณะในตอนเย็น อันนี้ก็เป็น ร้านอาหาร ที่เปิดในตอนเย็นนะอาหารตามสั่งพวก อ่าโต้รุ่งเป็นตลาดโต้รุ่งนะฮะตอนเย็น นี่ จุ๊บกันด้วยดูดูอ่ะจุ๊บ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 เร็วเออจุ๊บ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  ไหนทำใหม่ดิทำอะไร <laughs> ทำอะไร
เอาห้าเอาปากยังไงก็ใส่น้ำเข้าไป
ทำอะไรอ่ะ <laughs> อะไรอยู่ดีดีอยากกินน้ำ
เอาเร็ว
<laughs> เอออยู่ดีอยากกินน้ำไปเฮ้ย เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ อ้าปากอ้าปาก ส่วนอันนี้ก็เป็นคำบูชาพญานาคนะฮะนี่นะองค์ที่พ่นน้ำอยู่นะครับผม นี่นะครับ เป็นคำบูชาพญานาคปู่ ไหลคำมานะฮะ กันหา โคตมะนะฮะ ใครผ่านไปผ่านมาก็มา บูชากันได้นะครับไหว้ได้นะฮะนี่มันจะเป็น ข้างหน้าจะเป็นแบบ ดอกไม้เลยนี่เห็นไหม แต่ข้างหน้าเป็นดอกไม้นะฮะ ข้างหน้าเป็นดอกไม้ตรงกลางน้ำมันจะเป็นน้ำตกนะอันนี้มีคนบูชากำลังไหว้อยู่นะฮะ